นทำค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประพัชชนพมทัศน์ชื่อเล่นชื่อบัวไข่ชั้นป .4 ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านอุทยานบุญนิยมค่ะ พวกเรามาขายของที่อุทยานบุญนิยมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง นะคะ เราก็ได้อยู่หน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีอะไรขายบ้างคะ
มี เค้กส้มค่ะ เค้กส้มหน้านิ่มแล้วก็เค้กชาเขียวค่ะ แล้วก็มีแซนด์วิชมายองเนส แล้วก็แซนด์วิชพริกเผาค่ะ แล้วก็เค้กผำแล้วก็เค้กกล้วยหอมค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้อยู่ร้านต้นไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันค่ะว่ามีต้นอะไรบ้าง มีต้นอะไรบ้างคะ
ต้นพุทธรักษาครับ แล้วก็
แต่ถ้าเราไม่มี
มีต้นทองกวาวแล้วก็ทองหลางครับ
ทองกวาวเป็นยังไงคะ
นี่ครับ
สามนอกเนี้ยหนึ่งแต่อันเนี้ยพอดีแล้วเนาะค่ะ แต่แก้วมังกรเมล็ดก็ปลูกได้นะคะ แต่มันจะโตช้า
พุทธรักษามีพันธุ์อะไรบ้างคะ
มีพันธุ์แดงดั้งเดิมครับ
อันนี้คือพวกเขา ทำเองหมด
แล้วก็มีพันธุ์
ผสมพันธุ์อันนี้เขาก็กระเพาะเม็ดอันนี้ขึ้นมาเองอันนี้ก็ใช้เมล็ดแต่ตัวเนี้ย
ชมพูภูมิรัตน์แล้วก็เสือเบงกอ
ต้นอันเนี้ยออนไลน์ 150 แล้วทุกวันนี้แต่อันเนี้ยเด็กเขาขายถูกมาก
สีส้มนะครับ แล้วก็มีพันธุ์ส้มพันธุ์นะครับ แล้วก็มียานรังสีนะครับ
แล้วมีประโยชน์มากๆปลูกได้ผลไม้ได้หมดแล้วรสชาติจะดี
ยานรังสี แล้วก็มีพันธุ์
เพราะมันมีปุ๋ยในตัว
แสงอำพันธ์นะครับ
ค่ะเราก็อยู่ร้านขายกล้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ติวติวกันเลยค่ะ ติวคะวันนี้มีอะไรมาขายบ้างคะ
มีกล้วยครับ
กล้วยพันธุ์อะไรบ้างคะ
มีกล้วยไข่แล้วก็กล้วย
กล้วยไข่กล้วยหอมแล้วก็กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยหอมแล้วก็กล้วยเล็บมือนางครับ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
อะไรเหรอคะ
สนุกไหมคะ
ดิว
ไปสัมภาษณ์น้ำกันต่อเลยค่ะ ขายน้ำอะไรบ้างคะ
ขายน้ำสามเกลอครับ
ขายได้เยอะบ้างไหมคะ
ขาย ไม่รู้แล้วว่าได้กี่ขวดแล้วครับ แต่ตอนนี้มี80 บาท
นะคะแล้วก็อยู่หน้าร้านดินอุ้มดาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาทำอะไรบ้าง ทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังจัดหนังสืออยู่ค่ะ
แล้วทำอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ยังไม่รู้ค่ะ
แยกหนังสือเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอ คุณป้าว่าจะให้ทำอะไรต่อ
ค่ะหนูจะพามาดูบรรยากาศ ผัก ไร้สารพิษแล้วก็อาหารไร้สารพิษค่ะ ของก็จะราคาบุญนิยมค่ะ ก็จะมีกล้วย ผักบุ้งไร้สารพิษเหมือนกันค่ะ แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ